สวัสดีครับทุกคน ผม Jack Worapop วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดหลอนของเพื่อนร่วมทางบนถนนมาเล่าให้ฟัง ก่อนจะไปฟังช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เสียงล้อรถบดไปตามถนนภูเขาแคบๆในคืนที่หมอกลงจัด ต้นกับเมย์คู่รักวัยทำงานกำลังขับรถมุ่งหน้าขึ้นเหนือ เพื่อไปกางเต็นท์พักแรมที่อุทยานแห่งหนึ่ง ทริปนี้ควรจะเป็นทริปพักผ่อนธรรมดา ถ้าพวกเขาไม่พลัดหลงเข้ามาในเส้นทางที่ไม่ควรมีใครใช้ GPS นำทางเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ถนนเริ่มแคบ ไฟถนนหายไป เหลือเพียงไฟหน้ารถที่ส่องเห็นต้นไม้สูงทึบสองข้างทาง ไฟหน้ารถของต้นส่องออกไปได้เพียงไม่กี่เมตร ก่อนจะถูกหมอกหนาทึบดูดหายเข้าไป เหมือนมีบางอย่างคอยปิดกั้นสายตา เสียงเครื่องยนต์เป็นเสียงเดียวที่ดังอยู่ในความเงียบอันอึดอัด เมนั่งกอดอก มองทางข้างหน้าด้วยความรู้สึกเหมือนกำลังถูกใครบางคนจ้องมองอยู่จากในป่า เราผ่านป้ายนี้มาแล้วใช่ไหม คำพูดของเมทำให้ต้นชะลอรถ ป้ายไม้ผุพังที่มีชื่อหมู่บ้านเขียนด้วยสีซีดตั้งอยู่ตรงหน้า มันคือป้ายเดียวกับที่พวกเขาเห็นเมื่อครู่ ไม่มีเหตุผลใดที่ควรจะวนกลับมาได้เร็วขนาดนี้ ต้นพยายามบอกตัวเองว่าเป็นแค่ความเครียด แต่ถนนเส้นนี้กลับให้ความรู้สึกเหมือนกำลังพาเขาเดินวนมากกว่าพาไปข้างหน้า เมื่อเห็นปั๊มน้ำมันเล็กๆ กลางหมู่บ้าน ทั้งสองรู้สึกเหมือนเจอที่พักหายใจ แต่ทันทีที่จอดรถ เมย์ก็รู้สึกหนาวขึ้น หมู่บ้านเงียบสนิท ไม่มีเสียงคน ไม่มีเสียงสัตว์ แม้แต่เสียงลมก็ไม่พัด ในกระจกหน้าร้าน เมย์เห็นเงาสะท้อนของรถเพียงคันเดียว ทั้งที่เธอจำได้ว่าตอนขับเข้ามามีรถจอดอยู่ก่อนแล้ว ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากเงามืด ช้าๆ ใบหน้าของเขาซีดจนผิดปกติ ดวงตานิ่งสนิท เหมือนกำลังมองบางอย่างที่อยู่ลึกกว่าร่างกาย เขาไม่ถาม ไม่ทัก แต่พูดทันที พวกคุณหลงทาง น้ำเสียงนั้นไม่ใช่คำถาม และไม่รอคำตอบ เขาเตือนอย่างรวดเร็ว แต่ชัดถ้อยชัดคำ อย่าเชื่อใจใคร อย่าจอด อย่าช่วย อย่ารับใครขึ้นรถ แล้วถ้าอยากมีชีวิตกลับออกไป ให้ขับตามเข้าไป ขณะเขาพูด เสียงรอบตัวค่อยๆจมหาย เหมือนหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านหยุดหายใจ เมย์รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นจนหายใจไม่สะดวก ก่อนจะจากไป ชายคนนั้นหันกลับมามองพวกเขาอีกครั้ง ถ้าเห็นผมอีก แปลว่าคุณเลือกผิด รถของเขาขับหายไปในหมอกอย่างไร้เสียง ทิ้งไว้เพียงความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างถูกผูกไว้กับพวกเขา โดยที่ไม่รู้ตัว ต้นเลือกไม่เชื่อ เขาถามทางจากเจ้าของร้านแล้วขับต่อไป ถนนยิ่งแคบ ยิ่งมืด และยิ่งรู้สึกเหมือนไม่มีจุดหมาย ไม่นาน ชายวัยกลางคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาโบกมือเรียกให้จอด เขาพูดด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรว่า เห็นว่าหลงทางจะอาสาพาไปส่ง แต่เมย์สังเกตว่าแม้มอเตอร์ไซค์จะติดเครื่องอยู่ เสียงกลับเบาจนน่าประหลาด และไฟหน้ารถไม่ทิ้งเงาของชายคนนั้นบนพื้นถนน เมย์รีบส่ายหน้า ต้นขับผ่านไปโดยไม่หันกลับ ไม่ถึงนาที เสียงแตรดังสนั่น รถสิบล้อพุ่งเข้ามาด้านหลัง ไฟหน้าสาดเข้ากระจกเหมือนจงใจไล่ล่า ต้นเหลือบมองกระจกหลัง และเห็นใบหน้าคนขับชัดเจน ใบหน้าที่ควรมีดวงตา แต่กลับเป็นเพียงหลุมมืดสองข้าง กับรอยยิ้มที่กว้างกว่าคนจะยิ้มได้ เมร้องออกมา ต้นเหยียบคันเร่งสุดแรง ก่อนจะหักเลี้ยวเข้าทางแยกอย่างสิ้นสติ รถสิบล้อหายไป แต่ความรู้สึกเหมือนถูกไล่ล่ายังไม่หาย ถนนเส้นใหม่ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง ไม่มีรถ ไม่มีบ้าน แม้แต่รอยล้อใหม่ๆ เหมือนถนนนี้ไม่เคยมีใครใช้ ยายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ข้างทาง โบกมือช้าๆ เมย์ไม่กล้ามองนาน รถแล่นผ่านไป แต่เธอกลับเห็นจากกระจกข้างว่า ศีรษะของยายหมุนตามรถได้ โดยที่ลำตัวยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ไฟเตือนน้ำมันดังขึ้น สัญญาณโทรศัพท์หายไปพร้อมกัน จนในที่สุดพวกเขาเห็นกระท่อมหลังหนึ่ง มีแสงตะเกียงสั่นไหวเหมือนเปลวไฟกำลังหวาดกลัว ชายไทยภูเขาออกมาต้อนรับ เขาฟังเรื่องทั้งหมดเงียบๆ ก่อนจะถามเพียงคำถามเดียวว่า ระหว่างทางมีใครพยายามให้พวกคุณหยุดรถไหม เมื่อทั้งสองพยักหน้า เขานิ่งไปนาน ก่อนบอกว่าข้างหน้าเป็นถนนขาด เป็นเหวลึก และไม่มีใครใช้เส้นนี้มานานแล้ว เขาเสนอให้พักค้างคืน แล้วเช้าจะออกไปขอความช่วยเหลือให้ ขณะที่ทั้งสองกำลังลังเล เสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้น รถคันหนึ่งจอดหน้ากระท่อม และคนที่ลงมาคือ ชายจากปั๊มน้ำมัน ผมมีน้ำมันรถมาด้วย ผมจะพาพวกคุณออกไปเดี๋ยวนี้ ด้วยความกลัวทำให้เมย์อยากออกไปจากที่นี้ทันที ไม่อยากอยู่ต่ออีกแม้แต่วินาทีเดียว ทั้งสองจึงขับตามเข้าไป แต่ยิ่งขับตาม ต้นยิ่งรู้สึกผิดปกติ ถนนเส้นนี้ มันคือทางที่ชายไทยภูเขาบอกว่า ถนนขาด ยังไม่ทันพูดจบ แล้วร่างหนึ่งก็เดินตัดหน้ารถ ร่างนั้นคือ พระธุดงค์ยืนอยู่กลางถนน ใบหน้าสงบผิดกับความกลัวในใจของทั้งสอง พระมองทั้งสองด้วยสายตาสงบแล้วกล่าวว่า โยมรู้ไหม ผีตนนั้นมันไม่หลอกด้วยความน่ากลัว แต่มันหลอกด้วยความหวังดี มันจะทำให้โยมคิดว่ารอดแล้ว ก่อนจะพาไปตกเหว ทั้งสองตัวสั่นด้วยความกลัว พระเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ คืนนี้โยมอย่าไปต่อเอง อาตมาจะนำทางให้ เมชะงัก หลวงพ่อจะขึ้นรถไปกับพวกเราหรือคะ พระพยักหน้าและบอกว่าจะพาไปพักที่สำนักสงฆ์กลางป่า 7 วันต่อมา เจ้าหน้าที่อุทยานพบศพชายหญิงในเหวลึก มือทั้งสองจับกันแน่น ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เหมือนพวกเขายอมตามไปมากกว่าถูกบังคับ จากกล้องหน้ารถ เสียงชายคนหนึ่งดังแทรกเป็นระยะตลอดทาง เสียงเดียวกับที่ปั๊มน้ำมัน อย่าจอด อย่าเชื่อ อย่าตามมันไป เขาคือคนที่ตายตรงเหวนั้น คนสุดท้ายที่พยายามเตือนคนอื่น ก่อนภาพจะดับ กล้องจับได้เพียงถนนว่างเปล่า ไม่มีรถนำหน้า ไม่มีใครอยู่ในรถนอกจากต้นกับเม และนั่นทำให้เจ้าหน้าที่รู้ว่า เพื่อนร่วมทางที่พวกเขาเชื่อใจ ไม่เคยมีตัวตนตั้งแต่ต้น มีเพียงบางสิ่งที่ต้องการคนไปแทนที่มันเท่านั้น